สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยใน Bangkok@School รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปติดตามทุกๆ เรื่องราวการศึกษา และการเรียนรู้ที่หลากหลายของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโครงการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรี ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ ที่จะมาเปิดโอกาสให้น้องๆนักเรียนและเยาวชนทุกคน ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ได้มีโอกาสในการพัฒนาฝึกฝนทักษะทางด้านดนตรีของพวกเขา เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมครับในการศึกษาต่อเกี่ยวกับดนตรีในระดับที่สูงขึ้น อีกทั้งนะครับยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนทุกคนนะครับได้มีสุนทรียภาพมีอารมณ์ที่ดีนะครับและมีสมาธิใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับดังนั้นจะเห็นได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้การเรียนดนตรีนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับเพราะว่าดนตรีสามารถที่จะสร้างคนได้ เด็กๆคนไหนนะครับหรือว่าเยาวชนคนไหนที่ได้เรียนดนตรี พวกเขาก็จะมีโอกาสในการพัฒนาบุคลิกภาพ มีรสนิยม อารมณ์ที่ดี และที่สำคัญมีระเบียบวินัยและมีสมาธิครับดังนั้นเด็กๆนะครับก็จะได้รับประโยชน์จากการเรียนดนตรี ซึ่งพวกเขานั้นสามารถนำเอาประโยชน์เหล่านี้ครับไปพัฒนาตัวเองต่อในการก้าวเข้าสู่การเป็นนักดนตรีอาชีพต่อไปในอนาคตนั่นเองครับและวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามโครงการดีๆ เกี่ยวกับดนตรีที่โรงเรียนไหนเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กับผู้อำนวยการประมวลก้อนสันทัดนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนซอยแอนเน็กซ์กาญจนาภิเษก2นั่นเองครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.ครับหลังจากที่ทางโรงเรียนนะครับได้รับเอาโครงการ Music for All เข้ามาในโรงเรียนเนี่ยนะครับทางโรงเรียนมีการนำเอาโครงการนี้มาบูรณาการมาสู่การเรียนการสอนให้กับเด็กๆยังไงบ้างครับ
หลังจากโรงเรียนได้รับ เครื่องดนตรีมานะครับเราก็เปิดรับสมัครนักเรียนที่มีความสนใจ
ครับ
แล้วก็ได้ฝึกซ้อม มา ตลอดตั้งแต่ได้รับเครื่องดนตรีมา แล้วก็คุณครูได้พาเด็กๆไปร่วมงาน
ครับ
นะครับ Music for All ที่ท่าพระจันทร์มา
อืมครับ
แล้วก็ได้จัดที่โรงเรียนบ้าง แล้วก็โครงการที่เราจะต่อยอดในอนาคตก็คือว่า โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเรียนร่วม
ครับผม
นะครับมีเด็กพิเศษอยู่ คิดว่าจะใช้ดนตรี เป็นตัวช่วย
ครับผม
ในการที่จะนำเด็กพวกนี้
อ
เข้ามาเรียนืรู้
ม
เข้ามาสัมผัสเพื่อที่จะกล่อมเกลาจิตใจเขา
ครับผม
นะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างที่จะ กำลังคัดเลือกนักเรียนให้เหมาะกับ ประเภทดนตรี
ครับผมโอ้โห
ที่เขาจะ ที่เขาจะสามารถเรียนรู้ได้
ครับก็เหมือนกับเอาดนตรีมาเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่ง
ใช่ใช่ฮะ
ในการฝึกให้พวกเขามีสมาธิมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่
นะครับโหดีมากเลยครับผอ.ครับครับอันนี้เป็นโครงการที่จะต่อยอดขึ้นมานะครับและปัจจุบันนี้ได้มีการต่อยอดเกี่ยวกับโครงการ
ใช่ฮะ กำลัง
Music for All ให้กับเด็กปกติยังไงบ้างครับ
เด็กปกติก็จะมีชมรมทุกวันศุกร์เราจะมีชมรมอยู่
ครับ
อ่า แล้วก็ตอนเย็นใครที่มีเวลาว่างผู้ปกครองให้การสนับสนุนคุณครูเขาจะเสียสละเวลา
ครับผม
ซ้อมให้แล้ววันเสาร์อาทิตย์ด้วย
หลังเลิกเรียนนะครับผมก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เด็กๆใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยผลตอบรับจากผู้ปกครองเป็นไงบ้างครับ
ครับครับ ใช่ใช่ ผู้ปกครองก็ให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจมากเพราะว่าเด็กที่นี่ค่อนข้างจะ
ครับ
มีความพร้อมนะฮะถ้าเทียบกับโรงเรียน
ครับ
ที่อยู่ในเขตเดียวกันนะครับความพร้อมอย่างเช่นว่าสามารถที่จะมีเครื่องดนตรีให้กับลูกๆตัวเองได้ที่บ้าน
ครับผม
พอซ้อมที่โรงเรียนเสร็จก็กลับไปซ้อมที่บ้าน
ครับ ก็ส่งเสริมต่อที่บ้าน
ครับ
คือการเล่นดนตรีจริงๆมันต้องต่อเนื่องนะต้องใช้บ่อยๆต้องฝึกบ่อยๆถึงจะเก่งถึงจะชำนาญ
ใช่ใช่ ครับครับครับ
สำหรับในส่วนของทางกรุงเทพมหานครนะครับได้เข้ามามีส่วนช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนอะไรบ้างครับ
ก็ให้เครื่องดนตรี
ครับ
นะครับแล้วก็ มีงบซ่อมเครื่องดนตรีให้
ครับผม
นะครับแล้วก็ ติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตให้แต่ผมก็สนใจบางวันผมก็ยังไปซ้อมกับเด็กๆ
ครับผมครับ อ๋อครับผมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูการแสดงของน้องๆนักเรียนกันซึ่งได้ข่าวว่าผอ.ร่วมแสดงกับน้องๆด้วยเหรอฮะ
ครับ ได้ได้เลย
จริงป่ะครับ
ก็ ฮะจริงฮะ
ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผอ.พาผมว่าคุณผู้ชมไปดูน้องๆทำการแสดงร่วมกับผอ.นะครับ
ได้ได้ฮะได้
ครับไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ถ้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แหมบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ถึงวันมีบ่าวมาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนละป
โอ้โห
ูน
นี่สาวเชียงใหม่กับเจ้าโอ้โหเพราะมากเลยนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่กับน้องเอิร์กนะครับแล้วก็น้องนินครับสวัสดีทั้งสองคนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเพราะมากเลยอ่ะเมื่อตะกี้ก็เข้าไปดูการแสดงนะที่เล่นร่วมกับผอ.เก่งมากเลยตบมือให้เลยนะทุกคนเลย
ขอบคุณ
ครับผมถามก่อนเลยนะครับคำถามแรกทำไมถึงชอบเล่นดนตรีครับพี่นินก่อน
ก็คือดนตรีมันทำให้เรามีความสนุกสดชื่น แล้วก็ทำให้เราสามัคคีและมีวินัยเพิ่มขึ้นครับ
น้องเอิร์กครับ
ทำให้เรามีสมาธิค่ะแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะอย่างเช่นอย่างนี้ค่ะถ้าเกิดเราไม่มีสมาธิเราก็จะเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือดนตรีเนี่ยฝึกให้เรามีสมาธิและหลังจากที่เรามีสมาธิกับการเรียนดนตรีเนี่ยได้เอาสมาธิตรงนี้ไปปรับใช้ในการเรียนบ้างไหม
ได้ครับ
ได้ค่ะ
เป็นไงครับอ่ะ
ก็คือเวลาเราเรียนเราไม่ควรคุยกับเพื่อนเราต้องใช้สมาธิฟังครู
อ
ฟังเรียนเพื่อืเราจะได้ทำให้พ่อแม่ดีใจที่เราสอบได้ที่ดีๆครับ
ม น้องเอิร์กล่ะ
ค่ะก็เช่นกันกับพี่นินนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีสมาธินะคะเราก็จะถูกถ้าเกิดเราหันไปคุยกับเพื่อนหันกลับมาถ้าเกิดเวลาหมดเราก็ไม่เสร็จอะค่ะ
อืม อ๋อ พูดถึงโครงการดีๆนั่นก็คือโครงการพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีของนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครรู้สึกยังไงบ้างครับที่มีโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนของเราน้องเอิร์ก
ขอบคุณกรุงเทพมหานครนะคะที่มีโครงการนี้แล้วก็มีเครื่องดนตรีให้เราเล่นนะคะ
อ๋อก็คือก่อนหน้านี้คืออุปกรณ์ดนตรีเครื่องดนตรีในโรงเรียนอาจจะมีน้อยพอมีโครงการเข้ามาตอนนี้อุปกรณ์เต็มห้องเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เข้าไปดูเมื่อสักครู่นี้เป็นไงครับน้องนินครับ
ขอขอบคุณกรุงเทพมหานครที่ให้เราได้มีเครื่องดนตรี เยอะๆให้เราได้ซ้อมดนตรีมีความสุขกับเพื่อนๆทั้งหลายครับ
ครับผมพูดถึงผลงานกันบ้างเคยไปแข่งหรือว่าไปประกวดที่ไหนยังไงไหม
เคยค่ะ
เอาพี่นินก่อน
เคยไปแข่งที่มหกรรมยานยนต์เมืองทองครับ
ครับผม
กับที่ KPN ครับ
อ๋ออ่ะน้องเอิร์ก
ก็เช่นกันนะคะเพราะไปด้วยกัน
อ๋องานเดียวกันมหกรรมยานยนต์ที่เมืองทองธานีโอ้ยคนเยอะเลยนะงานนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คนเป็นหมื่นเลยนะแล้วไปทำอะไรครับไปทำอะไร
เป็นร้องประสานเสียงครับ
ไปร้องประสานเสียงค่ะ
โอ้โหนี่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นทุกวันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ก็ตื่นเต้นใช่ป่ะ <laughs> อ่ะพูดถึงประโยชน์กันบ้างประโยชน์ที่คิดว่าเราได้จากการเล่นดนตรีคืออะไรครับน้องเอิร์ก
ก็ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือค่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือประโยชน์ที่ได้คือทำให้นิ่งขึ้นแล้วก็เรียนหนังสือได้เก่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ก็คือทำให้เรามีวินัย
น้องนินครับ
แล้วก็ทำคือต้องพร้อมเพรียงกันครับ แล้วก็
ฝึกเรื่องความสามัคคี
ครับสามัคคีครับ
ครับเอาละครับแหมวันนี้นะครับขอบคุณน้องนินนะครับแล้วก็น้องเอิร์กมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยกับพี่นะทำให้พี่ได้เห็นว่าเฮ้ยพวกเรามีความสุขจริงๆกับการได้เล่นดนตรีเชื่อเลยเนี่ยมองจากสายตามองจากการคุยเนี่ยนะขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเด็กๆจะเก่งได้แบบนี้นะครับแน่นอนครับว่าพวกเขาจะต้องมีคุณครูคนเก่งครับที่จะคอยถ่ายทอดดูแล แล้วก็พัฒนาทักษะทางด้านดนตรีให้กับพวกเขาครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าคุณครูคนเก่งของที่นี่จะมีเทคนิคมีวิธีการอย่างไรนะครับในการปั้นเด็กนะครับให้เก่งได้ขนาดนี้เดี๋ยวไปพบเจอกับคุณครูกันเลยครับ คุณผู้ชมครับข้างๆผมนะครับคือคุณครูชวีวันนะครับซึ่งจะคอยดูแลนะครับแล้วก็ถ่ายทอดทักษะทางด้านดนตรีให้กับน้องๆนักเรียนที่นี่นั่นเองครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับคุณครูชวีวันครับพูดถึงดนตรีเนี่ยนะครับคือผมจะนึกถึง
ค่ะ
สไตล์ของดนตรีที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทย
ค่ะ
ดนตรีสากลนะฮะแล้วก็ยังมีแยกไปเป็นอะคูสติกเป็นร็อกเป็นพ็อปหลากหลายมากมายเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์ดนตรีก็มีเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณครูชวีวันมีวิธีการนะครับหรือว่าเทคนิคในการสอนดนตรีให้กับเด็กอย่างไรครับ
ก็เทคนิคนะคะก็คือ เราจะสอนให้เด็กรักก่อน
อ๋อครับผมต้องเริ่มจากใจก่อน
ค่ะถ้า ต้องเริ่มจากใจเพราะว่าเด็กถ้าเกิดสมมุติว่าทุกคนเนี่ยเขามีใจรักปุ๊บเนี่ยเขาจะทำอะไรได้โดยที่แบบประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างง่ายค่ะ
ครับ ครับ มีความอดทนมีความพยายาม
อย่าง มีความอดทนแล้วก็
นะครับ
การเรียนดนตรีนี่ทำให้เราฝึกหลายอย่างนะคะฝึกความอดทนฝึกสมาธิฝึก
ครับ
ทักษะหลายๆ อย่างการเข้าสังคมการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็
ครับ
สัมมาคารวะการนอบน้อมถ่อมตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องที่เน้นเลยก็คือในเรื่องของความสามัคคีเพราะว่า
ครับผม ครับ
ทุกคนเนี่ย จะสอนว่าในวงดนตรีเนี่ยเรามีหน้าที่เท่ากันนะคือไม่มีใครสำคัญกว่าใครทุกคนมีความสำคัญหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมครับแล้วผลตอบรับจากเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ
ดีนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขารักที่จะมาเรียนแล้วก็
ครับ
เขาจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมากๆจนบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าโอ้ยเราก็ปลื้มใจที่แบบว่าเขารับผิดชอบมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ปิดท้ายนะครับอยากให้คุณครูชวีวรรณพูดกับผู้ปกครองนะครับที่ดูรายการอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้เด็กๆหันมาสนใจเล่นดนตรีเยอะขึ้นผู้ปกครองบางคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะลูกจะเสียการเรียนไหมลูกแอบไปร้องเพลงไปดีดกีตาร์แต่จริงๆแล้วประโยชน์ของการเล่นดนตรีที่เด็กจะได้คืออะไรครับเชิญครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อยากจะฝากบอกผู้ปกครองนะคะเรื่องการเรียนดนตรีในปัจจุบันนะคะตอนนี้เนี่ยดนตรีเนี่ยเป็น สิ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยเขาเกิดสมาธิแล้วก็สร้างความสามัคคีนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความคิดเป็นตัวของเขาเองบางคนจะมองว่าดนตรีเป็นเรื่องไร้สาระแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะเราจะพบว่าเราจะได้ประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะจากการเล่นดนตรีก็อยากจะฝากนะคะว่าถ้าเด็กๆคนไหนนะคะที่มีใจรักในเสียงดนตรีนะคะอยากให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านหรือว่าโรงเรียนหรือว่า หน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุนนะคะแล้วจะทำให้เขาเนี่ยมีความสุขนะคะถ้าใจรักมีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูชวีวรรณมากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้พาคุณผู้ชมมาติดตามดูการเรียนการสอนนะครับแล้วก็มาเห็นความสามารถของน้องๆนักเรียนที่นี่ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราก็ได้รับทราบนะครับวิธีการสอนกันไปแล้วนะครับรวมถึงการแสดงของเด็กๆนะครับที่แสดงให้เราได้เห็นที่จบไปแล้วนะครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้เป็นอย่างดีครับว่าดนตรีนั้นสามารถสร้างคนได้นะครับและที่สำคัญเด็กๆเหล่านี้ก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงครับ คุณผู้ชมครับกรุงเทพมหานครของเรานั้นนะครับมุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีให้กับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับเพื่อให้เด็กๆนั้นได้มีโอกาสในการเรียนในการเล่นดนตรีทำในสิ่งที่พวกเขารักเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางครับว่าการเรียนดนตรีนั้นมีความสำคัญไม่แพ้การเรียนในรายวิชาอื่นๆเลยครับโดยทางกรุงเทพมหานครนะครับได้จัดส่งบุคลากรที่มีความรู้มีความสามารถทางด้านดนตรีไปทำการเรียนการสอนให้กับน้องๆนักเรียนนะครับรวมถึงอุปกรณ์ดนตรีต่างๆที่มีความจำเป็นครับเพื่อให้เด็กๆนั้นได้เรียนดนตรีอย่างมีความสุขและนี่แหละครับคือสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเด็กๆนั้นนะครับเขาจะมีความสุขจากการเล่นดนตรีและสามารถนำเอาประโยชน์ที่ได้จากการเรียนดนตรีครับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันไปพัฒนาทักษะของตัวเองในด้านอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นทักษะการเล่นดนตรีหรือว่าสมาธิที่พวกเขาได้รับจากการเรียนดนตรีนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับในการสร้างนักดนตรีมืออาชีพในอนาคตครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับโครงการดีๆโครงการใดของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้